สวัสดีครับลุงปภณครับ ตอนนี้ ลุงปภณอยู่ที่ปั๊มปตท. สาขา อะไรวะเนี่ย บิ๊กซีแถวบิ๊กซีแพร่กษาปากน้ำสมุทรปราการครับ กำลังจะเดินทางไปที่ราชบุรี ตอนนี้เป็นเวลา อุ๊ย นี่น้องคุกกี้เองครับ 6:21 น.ยังมืดอยู่ครับ อยู่กับ
พี่ชนันค่ะ
พี่ชนันครับ เมื่อคืนก็นอนดึกมากตอนนี้ก็ง่วงนอนมาก เป้าหมายคือ ไปราชบุรีเพื่อไปวิ่งงานจอมบึงนะครับ แต่เดี๋ยวต้องมีภารกิจพาน้องแฮปปี้นะครับ ที่ลุงปภณอยู่ข้างในเนี้ย ไปเจิมกับอาจารย์หนุ่มก่อนเป็นอาจารย์ที่ลุงปภณนับถือมากนะครับ เดี๋ยวขอวาร์ปไปที่ ราชบุรีเลยแล้วกัน แวบ มาถึงที่พักแล้วครับบ้านละมุน นี่ที่พัก นั่นพี่ชนันนอนอยู่ ไปธุระมาทั้งวัน
ถ่ายอะไรตอนเขานอน
แล้วก็กินเยอะแยะมาก พี่ชันถามว่าถ่ายอะไรตอนนอนอยู่ดูสภาพ โอ้โห <laughs> สภาพที่หมดสภาพนี่เอง นี่ครับที่พัก ห้องสะอาด เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยว จะรีบนอน เพราะว่า ต้องตื่นเช้ามากๆเช้าแบบเช้ามากๆสตาร์ทตี 3ครับ ตอนนี้ลุงอุดมยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำ ยังคงเที่ยวสนุกอยู่ แต่ว่าลุงปภณนอนก่อน เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับลุงปภณครับ ตอนนี้ลุงปภณอยู่ที่ งานวัดไม่ใช่ จอมบึงมาราธอนครับ
ว้าว
ตอนนี้ลุงปภณอยู่กับ
สวัสดีครับ
ลุงอุดมครับ แล้วก็อยู่กับ
พี่ชนัน
พี่ชนันครับแล้วก็ พี่เมเปิลครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตี 2:19ครับเดี๋ยวตี 3สตาร์ท เป็น งานมาราธอนที่ อากาศโคตรเย็นเลยอ่ะ PM เท่าไหร่ไม่รู้แต่อากาศโคตรเย็นเลยอ่ะ วันนี้น่าจะวิ่งสนุกหน่อย PM ไว้ทีหลังแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดสตาร์ทครับ ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้ว โอ้อากาศเย็นครับวันนี้วิ่งสบายแน่ ขาก็รู้สึกดี ไม่เหมือนปีที่แล้ว เป้าหมายปีนี้คือซับ5อยากจะทำให้ได้ โกโก้
เก่ง ไปด้วย ไปเลย
สู้ๆค่ะสู้ๆสุดยอดเลย มีความสุขในทุกเส้นทางการวิ่งนะคะ เรียนทุ่งหน้ารังสฤษดิ์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุข
ตอนนี้4 กิโลครับ เพจ703กำลังตามลูกโป่ง500อยู่ ขอตามไปเรื่อยๆจนถึง finisher 10 โลละ มืดตื้อๆอีกนิดเดียว อีก32 กิโล Elite ครับ16 กิโลครึ่ง ชั่วโมง52เจอ Elite สวนไปแล้ว กิโลเมตรที่20ครับ2 ชั่วโมง16พักเติมเจกินเจลแป๊บ ลุงไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่เพราะว่า มันมืดมาก ถ้าถ่ายมันก็ภาพสั่น เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ มืดอย่างนี้เลย20 โลแล้วเติมเจลแป๊บ ครึ่งทางแล้ว2 ชั่วโมง24 23 กิโลแล้ว2 ชั่วโมง36สวิ ลุงทำซับ250ได้แล้ว23 กิโล แต่ว่า ลุงไม่ได้ชนะสวิหรอกเพราะว่า สวิ วิ่งตอนอากาศร้อน แล้วก็ใช้รองเท้าธรรมดาแต่ว่าลุงใช้รองเท้าขี้โกงนิดนึง แล้วตอนนี้ก็ ยางแตกแล้วด้วย เดี๋ยวพัก ปะยางแป๊บ เพราะเหลือตั้ง19 กิโล อุดม
คิวขึ้นตั้งแต่กม15
เหมือนกันตอนนี้ขึ้นเหมือนกัน เมื่อกี้เจอลุงอุดมครับ ลุงอุดม ตะคริวขึ้นตั้งแต่กม15สงสัยจะเร่งไป แต่ลุงปภณ ตะคริวขึ้นตั้งแต่กม23กลับตัวกมอะไรวะเนี่ย ไกลชิบหาย Pacer 500แซงไปละ ลุงยางแตก เมื่อกี้แวะปะยางนะ ยังรั่วอยู่เลย งานเข้า โห คือเป้าหมายไม่ได้แน่นอนละ ถ้ายางแตกยังไงก็วิ่งลำบาก เราต้องเอา PB ให้ได้ พักให้ยาง เข้าที่แป๊บ จุดกลับตัวแล้ว
ครับรับบริการจากพวกเรานะครับ
โอ้ รับน้ำมนต์รอบสอง เหลืออีก15 กิโล แต่ยางแตกไปแล้ว เฮ้ย โอ้28 กิโลครึ่ง โอ้ย หมดแรงแล้ว ฝั่งตรงข้าม โอ้โห กลิ่นปุ๋ยธรรมชาติ ตลบอบอวน พร้อมอากาศหนาวเย็น สงสารตัวเองเหลือเกิน อีก14 กิโล จะหมดแรงแล้ว30 กิโลแล้วครับ3 ชั่วโมง39อีก12 กิโล ฟ้าสว่างแล้ว นรกละ อุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ32 กิโล 3 ชั่วโมง 56 นาที เหลืออีก 1 มินิ ตอนนี้หมดแรงแล้ว จังหวะนี้ น้ำมนต์ต้องเข้าแล้ว ขอบคุณครับ กม.ที่ 33 แดดเข้าหน้าเต็มๆ ก็อีก9โล 9 โลสุดท้าย นี่ จะพักวิ่งฟูแล้ว โอ้ย เหนื่อยชิบหาย เช็ดดราก้อนบอลก็มา ตอนนี้น้ำมนต์ก็ช่วยลุงไม่ได้แล้ว โอ้โห วิ่งเท้าเปล่าครับ มองไม่เห็นด้วย ยังเร็วกว่าลุงปภณเลย อะไรวะเนี่ย อนาถแท้ เหลืออีกประมาณ1 กิโล ไปเว้ย มาราธอน 400 เมตร อีก300 เมตร อีก200 เมตร โอ้ ลุงอุดมรอนานเลยเนี่ย อีก100 เมตร
โอ้โห เก่ง มากๆเก่งจริงๆโอ้โหเราจะมีปี หน้า ตอนนี้เรามีทั้งหมด 38
3 ชั่วโมงนาทีแล้วค่ะ และสำหรับระยะของ
โอ้ย
half ก็เช่นกันอยู่ที่ 3 ชั่วโมง 36 นาทีค่ะ
5 ชั่วโมง
ยังสามารถที่จะทำเวลากันได้อยู่
36 นาที
ยังสามารถจะเป็น finisher ได้สำหรับ
เข้าแล้วเว้ย
half มาราธอนเหลือเวลาอีก 24 นาทีค่ะ และสำหรับมาราธอนเหลือเวลาอีก 1 ชั่วโมง
โอ้ย
24 นาทีค่ะ
ตอนนี้ก็มาลุ้นต่อไปนะครับกับฮาล์ฟมาราธอนที่เหลือเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตามที่พี่โอพอลได้กล่าวไปเมื่อสัก
เข้ามาครับเจอพี่เด็ดฮักลัน
สวัสดีครับ
ยังไง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้ยต้องเป็นผมมาฝากเนื้อฝากตัวช่องพี่เด็ดดังแล้วช่องผมยังเงียบอยู่เลย
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ผมตะคิว
พี่พลวิ่งระยะไหนครับ
ฟูครับผมตะคริวขึ้นตั้งแต่กิโล 23
ฟู อ๋อ แล้วจบ
แล้วตั้งแต่กิโล33อ่ะผมเดินตลอดเลย
อ๋อ
เนี่ยผมเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ย
แล้วจบเวลาเท่าไหร่นะพี่
5 ชั่วโมง36
โอ้ยดีครับก็
โหไม่ดีเลยพี่คือ
5 ชั่วโมงโอเคแล้ว
จริงๆอ่ะผมกะว่าจะ PB แต่ว่าพอมันยางแตกแล้วมันปะ
ก็เอาให้นั่นก็พอ
ไม่ได้เลย โหแต่ดีใจครับได้เจอพี่เดช
โอเคครับสู้ๆงานหน้าแก้ตัว
พี่เดชได้เท่าไหร่
3 ชั่วโมง 59
โอ้ย เร็วเกิน
ฟุกกับอากาศดีอากาศดี
ใช่อากาศดีครับ
อากาศดีก็เลยไหลไปเรื่อยแล้วตอนออกตัวมันอยู่ใกล้กับลูกโป่ง4 ชั่วโมง
อ่า
ก็เลยวิ่งไปกับเขา
โอ้สงสัยต้องมาเป็นลูกศิษย์พี่เดชแล้วเนี่ย
โอเค
ครับขอบคุณพี่เดชครับขอบคุณพี่เดชครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปพี่เอาข้าวอะไรเอาเหรียญตรงนี้
โอ้ ได้เหรียญแล้วครับ เหรียญจอมบึงก็ยังขลังเหมือนเดิม เดี๋ยวเดินไปรับ เสื้อ finisher ก่อน แอบผิดหวังเยอะเหมือนกัน ยางแตก พี่ชนันครับ ได้เวลาเท่าไหร่
ชั่วโมง18
ดีมาก ลุงอุดม
เจ็บ
4 ชั่วโมง
ตะคริวตั้ง ฮะ
4 ชั่วโมง 44
โอ้โห
4:44
อ้าว
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะวันเนี้ยมันควรจะได้ต่ำกว่า 430
ใช่
ลุงปภณ5 ชั่วโมง 36
ไม่เป็นไรไม่ใช่34 chip time 34
ผิดหวังมากอ้าว34เหรอ
ที่ไหนดู34 chip time run time มัน36
เหรอ ผิดหวังอยู่ดี
ของเขาก็ไม่ได้มี
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเหนื่อย